ผมกำลังหลับอยู่เลย
ลงไปนะเลี้ยวขวานะลงไปสุดแล้วเลี้ยวขวาได้เลยมีรถจอด
รถสนับสนุนจากในพื้นที่ก็มีลาดตะเคียน นะฮะลาดตะเคียนกอกสมบูรณ์เมืองเก่า กบินท่าตูม นะฮะเพื่อมาช่วยเหลือ เพื่อ เบาบางเนื่องจากว่า เกิดเพลิงไหม้เนี่ยมันเป็น เศษผ้าซึ่งมันเขากองไว้ทับถมมานานเนี่ย เราก็ได้ปูพรมฉีดน้ำไปพอฉีดน้ำไปแล้วเนี่ย ช่วงกลางคืนก็ทำได้แค่ฉีดน้ำเสร็จแล้วเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้นะฮะแล้วเสร็จแล้วเราก็วางแผนเอารถถ่ายน้ำมาเพื่อจะลดเข้าข้างในเพราะรถที่จะจอด standby เนี่ยเอาน้ำไปเติมเราก็ไปเติมที่โรงโม่ไปเติมที่บ่อของเทศบาลเนี่ยเพื่อจะ spare น้ำ เมื่อช่วงเวลาเช้าเราก็ดำเนินการเอาแมคโครมาโกย พอโกยขึ้นมาแล้วเนี่ย เศษผ้าที่มันเจอความร้อนมันเจอน้ำไปแล้วเนี่ยมันชื้นพอมันเริ่มแห้งมันก็ปะทุขึ้นมาอีกเพราะความร้อนมันแผ่ วงกว้างทำให้การทำงานมันจะยากลำบากหนึ่งต้องควบคุมเพลิงสอง มันก็ต้อง สกัดเพลิงพื้นที่ใกล้เคียงเพื่อจะกันไว้ มันจะได้จบคาดว่าช่วงเย็นน่าจะจบนะฮะเพราะตอนนี้แมคโครก็เข้ามา2 คันแล้วเพื่อจะช่วยเคลียร์ลิ่งเปิดทางใช้น้ำส่วนหนึ่งแล้วใช้ แมคโครกดดับ เกลี่ยให้มันแยกออกจากพันในส่วนของ ผ้าที่แห้งที่จะปะทุขึ้นมาอีกครับ นะฮะ เหตุการณ์ก็เป็นลักษณะเนี้ยนะเพราะแล้วอย่าง
ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่เทศบาลทุกๆท่านที่หน่วยงานทุกๆท่าน หมอพยาบาลและคณะครูกศน.และผู้ใหญ่บ้านกำนันท่านกำนัน ตำบลราชตะเคียน และก็ท่าน นายกอบต.เทศบาลตำบลสระบัวท่านปลัดอำเภอกบินทร์บุรีและนายอำเภอกบินทร์บุรีได้มา เยี่ยมเยียนและเป็นขวัญกำลังใจให้ขอขอบคุณมากค่ะ